อยากวงอะไร
อยากวงอะไรครับ
เออที่ชอบที่สุด
อืม
เอ่อ
ถ้าเป็นพี่ พี่พี่ต้องพี่ต้องเตรียมคำตอบอีกแล้วเหรอ
เออ
ถ้าเป็นพี่ พี่จะบอกวงทั้งตัวไปเลยครับพี่
โอเค คัดคัดคัด
คัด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 
คัดคัดคัด
โอเคค่ะคำถามมีอยู่ว่า ตอนนี้เพลงฮิตมากปากกามาวง เพราะฉะนั้นน้องหยิน ถ้าพี่ให้วงน้องวอชอบตรงไหนของน้องวอจ๊ะ
อุ้ยถ้าเป็นผมนะผมจะวงทั้งตัวไปเลยครับผม
เชียร์
เฉียบ
อ่ะวอล่ะ อยากวงอะไรเขาบ้าง พี่ต้องเตรียมอีกแล้วเหรอ อ่ะหนูอยากวงอะไรลูก
ผม จริงเหรอ
อืม
มันจะซ้ำมาดิ
อืม โอ้โหวงอะไรฮะ
มันเหมาะกับเราอะไรเหมาะกับเรา
มันบอกอะไรที่มันกวนๆเหมาะกับคุณ
อ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ยินอะไรเลย อ๋อ วงเวียนใหญ่ฮะ
เออ
ผมวงเวียนใหญ่เลย
โอเค
ครับ
ไปถึงตอนนี้วงเวียนใหญ่ตอนนี้อ้อมนนทบุรีกลับมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมต่อยังไงยืนกันสักนิดหนึ่ง
ครับผม
อ่ะโอเค
เขากลัวเขากลัวตะคริวจะขึ้นเขาเลยให้บอกให้ยืนก่อนนะคะซึ่งเรียกว่าวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการทอล์กโชว์สนุกไหมคะสาวๆโอ้ยบ้านอื่นเสียงไม่ดังน้องไม่มาแล้วนะเอา มีความสุขไหมคะเด็
มีไหมฮะมีความสุขไหมเออนะฮะอ่ะวันนี้ครับอยากให้ทั้งคู่ครับเป็นตัวแทนของ
กๆ
The Mall Live Store งามวงศ์นี้ครับอวยพรให้กับทุกๆคน